หัวใจของโมโมะยังจำโอคารุนได้ อันนี้มี spoil นะจ๊ะ ระวังด้วย คือตอนนี้ในมังงะ dandadan เนี่ย โอคารุนกำลังหาวิธีเพื่อที่จะให้ความทรงจำของโมโมะกลับมานะ อย่างตอนก่อนหน้านี้ก็คือเตรียมตัวเตรียมใจแล้วว่าจะเข้าไปคุยกับโมโมะก่อน เพื่อให้โมโมะจำเรื่องของเขาขึ้นมาได้บ้าง แล้วพอตอนล่าสุดเนี่ยก็คือไปถึงหน้าห้องเรียนแล้วนะ แต่พอเห็นหน้าโมโมะปุ๊บเนี่ยก็ดันไม่กล้าเข้าไปซะงั้น ก็เลยตามดูทั้งวันนะ แต่คือโมโมะก็รู้ตัวแหละ สุดท้ายโมโมะเนี่ยแกล้งให้เดินตามแล้วก็ดักรอ แล้วก็ถามประมาณว่าแบบมีธุระอะไรทำไมไม่พูด โอคารุนก็แบบว่าเขินๆกลัวๆก็เลยหาเรื่องจะหนีนะบอกเหมือนแบบหลอกๆโมโมะแบบเอ้ยมี ยู เอฟ โอ อยู่ตรงนู้น แต่โมโมะก็ไม่เชื่ออยู่แล้วแหละ สุดท้ายก็แบบจับตัวไว้นะ แล้วโมโมะก็บอกว่าจีจีเล่าเรื่องให้ฟังแล้วว่าจริงๆทั้งคู่อ่ะสนิทกัน แต่ว่าตอนนี้คือโมโมะจำอะไรไม่ได้เลย โมโมะก็เลยขอโทษโอคารุนไปด้วยที่จำเรื่องก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยนะ คือโมโมะพูดว่าตอนที่นั่งอยู่ในห้องเรียนแล้วมองไปที่ประตู โมโมะก็รู้สึกแบบคาใจนะ แต่พอเห็นโอคารุนโผล่มาหน้าห้องปุ๊บ ก็รู้สึกสบายใจโล่งใจขึ้น เพราะงั้นก็เลยอยากให้โอคารุนเนี่ยเข้ามาคุยด้วยกันตามปกติ โอคารุนได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีแหละ แต่โอคารุนก็ทำเป็นบอกไปว่าไม่สนิทกันหรอก ไม่ต้องมาฝืนทำตัวสนิทกับผมก็ได้ แต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นฝ่ายเข้าไปหาคุณอายาเสะเอง จังหวะที่พูดตอนนั้นคือโอคารุนร้องไห้แบบเละเทะเลยนะ แล้วก็หันหลังให้โมโมะอยู่ด้วย คือไม่กล้าหันไปมองหน้าตรงๆ โมโมะก็เลยแบบว่าจับไหล่ให้หันมานะ แล้วก็บอกว่างั้นก็หันมามองตากันดีๆสิ นี่ขนาดยังจำกันไม่ได้นะ ยังหวานขนาดนี้ เออ ถึงสมองโมโมะจะจำไม่ได้ แต่ว่าในหัวใจมันยังรู้สึกไง เออ พอเห็นหน้าโอคารุนก็แบบสบายใจแล้ว แล้วโมโมะเจอคำพูดของโอคารุนไปก็คือแบบหน้าแดงเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าเรื่องราวการสูญเสียความทรงจำของโมโมะเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อ